สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดูตามลัคนาก่อนถ้าท่านใดทราบลัคนา แต่ถ้าไม่ทราบลัคนาจะดูตามราศีก็ได้ ราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงหรืออาจจะเกิดสลับด้าน ก็ได้ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอไพ่ สิบสอง ใบให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่ให้ครบ สิบสอง ใบแล้วทำนายทีเดียวเลยเนาะ ใบแรกใบที่สอง ใบแรกดีนะคะ แต่ใบที่สองไม่ค่อยโอเค ใบที่สาม สหัชชะ ใบที่สี่ค่ะ พันธุ ใบที่ห้าค่ะ ปุตตะ อืม ใบที่หก อริ ใบที่เจ็ด ปัตตนิ ใบที่แปด มรณะ ใบที่เก้า สุภะ ดีๆหน่อยเธอ อ่า มาละ ใบที่สิบ กัมมะค่ะ การงานเป็นไงบ้าง ว้าว แฮงแมน ใบที่สิบเอ็ด ลาภะ โชคลาภเป็นอย่างไรคะ โอ้ เดวิลมาเลยเด้อ แล้วก็สิบสอง วินาศค่ะ ปึ้ง ว้าว เอ่อ ลัคนาราศีพฤษภจ้า อืม ขอขยับไพ่หน่อยนะคะ เพราะว่าหน้ากล้อง เออไม่ใช่ มุมกล้องมันแคบมาก มือถือเครื่องหลักอะพัง พังแบบพังสุดๆ คือแบบช่างซ่อมไม่ได้นะ <laughs> ก็เลยต้องขุดเอาแท็บเล็ตเก่าแบบเก่ากึกจริงๆมาบันทึกวิดีโอเนาะ อาจจะงองแงงกุ้งกิ้งไปนะคะ เสียงไม่ค่อยชัดต้องขออภัย แล้วก็มุมกล้องแคบมาก แล้วก็มัวมากด้วย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็น เออมัน มัน มันสุดแล้วว่ามันกว้างได้แค่นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวจะยกมาให้ดูหน้าไพ่ทีละใบกันแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าพลังงานของชาวพฤษภช่วงเนี้ย ช่วง ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย เหมือนจะ เหมือนจะอยู่คนเดียวมากนะ เหมือนจะปลีกตัวอยู่ตามลำพังคนเดียวมากเป็นพิเศษ เหมือนมีเรื่องคาใจบางอย่างที่คุณกำลังรอคอยคำตอบ หรือกำลังรอการมาถึงของอะไรสักอย่างหนึ่ง เรื่องเงินหรือเปล่า บางคนรอเรื่องเงินจริงๆ ไพ่ตัวตนของคุณคือใบนี้นะคะ รอเงินรอโชคทางด้านการเงินจากใครสักคน หรือรอลูกหนี้มาใช้หนี้คืนก็ได้ รอเงินจากการเสี่ยงหรือการลงทุนอะไรสักอย่าง เพราะว่าลาภะของคุณเป็นใบนี้นะคะ หรือเงินค่าชดเชยสินไหมอะไรก็ว่าไป ช่วงพฤษภาจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกรบกวนจิตใจของคุณอยู่บ้างนะคะ ทำให้ตรงเนี้ยคุณเหมือนกับจะปลีกไปอยู่เงียบๆคนเดียว เพื่อทบทวนอะไรบางอย่าง เพื่อหาข้อเท็จจริงอะไรบางอย่าง หรือเพื่อหาคำตอบหรือทางออกที่เหมาะสมมากๆสำหรับตัวคุณ มีไพ่ของ The Moon มันเป็นความคิดมาก เป็นความกลุ้มใจ เป็นความเครียดนะคะ เป็นความกังวลใจก็ได้ มีไพ่แฮงแมนมันปลงไม่ตก มันคาใจ มันรกสมอง มันเหนื่อยสมอง มันหนักสมอง แล้วก็มีไพ่ของการทะเลาะหรือความขัดแย้งกัน อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มาอาศัยคุณอยู่ อาจจะสร้างความ ไม่สบายใจให้กับคุณบ้างนะคะ ตรงนี้ในด้านการเงินมีเกณฑ์ทะเลาะหรือไม่เข้าใจกันหรือ คุยกันไม่ลงตัวกับการแบ่งสรรปันส่วนหรือผลประโยชน์อะไรบางอย่าง หรือไม่ก็คุณถูกทิ้งให้รับภาระทางด้านการเงิน หรือมีปัญหาเเขาเรียกอะไร มีภาระรับผิดชอบทางด้านการเงินค่อนข้างเยอะ คนอื่นช่วยไม่ไหวคุณต้องดูแลตัวเอง คุณต้องจัดการเองอะไรแบบนี้นะคะ มีพลังงานของการเดินทางมาของใครสักคนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่การเดินทางมา ใครคนนั้นอาจจะส่งข่าวสารมาถึงคุณก็ได้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ เป็นเพื่อนฝูง เป็นญาติมิตร เป็นพี่น้องอะไรทางไกลได้หมด แต่ข่าวสารที่ได้รับเหมือนกับว่ายิ่งทำให้คุณรู้สึกแบบหงุดหงิดใจนะคะ อาจจะโทรมาขอยืมเงิน หรือว่าอาจจะโทรมาขอประนอมหนี้ หรือว่าคุณพยายามติดต่อเรื่องเงินกับเขา แต่เขาไม่แยแสที่จะคุยกับคุณหรือเทหรืออะไรประมาณนั้น ช่วงพฤษภาคมนี้ดูอารมณ์ขี้เหงา แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คุณกระวนกระวายใจเกี่ยวกับบุตรหลานหรือคนในครอบครัวนะคะ อาจจะมีบุตรหลานหรือคนในครอบครัวที่จะต้องเดินทางไกล ทำให้คุณรู้สึกว่าเงียบเหงาใจหรือคิดถึงเขา เนี่ยมันมีแต่ไพ่ของความคิดถึงน่ะนะคะ ทั้งนั้นเลย เอ่อ ไม่รู้ว่าคิดถึงคนรักหรือว่าคิดถึงลูกหลานหรือคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าไพ่ The Lovers ก็ออกมา แล้ว The Lovers อยู่กับ The Moon ด้วยไพ่ความรักอยู่กับไพ่ของความคิดถึงนะก็เลยออกอารมณ์ประมาณความคิดถึงเยอะไปหน่อย แล้วก็ทำให้ตัวเองเหงา เศร้าๆ เหงาๆ เกินไป บางท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องมาเคลียร์มาสะสางปัญหาทางด้านการเงินในครอบครัว รวมทั้งที่ทำงานของท่านตรงนี้ค่ะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่ถูกหักหลังถูกเอาเปรียบ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน มีข้อผูกมัด มีพันธสัญญาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหนักใจ ที่ทำให้คุณเครียด หรือโดนลงโทษ หรือโดนจับตามอง หรือโดนจับผิดในที่ทำงาน ใครที่มีความรักในที่ทำงาน ให้ระมัดระวังนะคะ รักสามเศร้าขึ้นมาสองใบเลย และไพ่ความเครียดขึ้นมา ไพ่การนอนไม่หลับขึ้นมา คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรัก วุ่นวายใจ รบกวนจิตใจ เป็นปัญหาต่อสุขภาพ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ไพ่ในตำแหน่งของความรักของคุณค่อนข้างเงียบเหงา อยู่ลำพังคนเดียว คิดมาก แอบปลีกวิเวก ส่วนภพสุภะได้ไพ่ดีมาช่วยนะคะ ตรงนี้ที่คุณเป็นอัศวินเหรียญ เพราะว่าความมุ่งมั่น ความแน่วแน่ ความมีสติและความใจเย็นของคุณในการที่จะค่อยๆแก้ปัญหา และไตร่ตรองคือไม่วู่วามไม่อะไรแบบนี้ มันจะทำให้คุณพบเจอแนวทางใหม่ๆของการใช้ชีวิตหรือว่าแนวทางในการแก้ปัญหา คุณจะมีความคิดที่คุณจะมีแนวคิดแปลกใหม่ มีแนวทางการแก้ปัญหาใหม่ๆเข้ามา แล้วคุณก็สามารถทำได้จริงตามแนวคิดนั้น บางคนจะได้เริ่มต้นทำกิจการงานอะไรใหม่ๆ ดังที่คุณคิดเอาไว้นะคะ แต่ว่าในการเริ่มต้นของคุณมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากปวดหัวนิดนึงนะคะ ทั้งเรื่องของการเงินที่เราจะต้องนำมาหมุนนำมาใช้ ทั้งเรื่องของผู้ที่มีส่วนร่วมที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรา ดูเหมือนว่าไม่ค่อยที่จะเจอคนจริงใจเท่าไหร่มาเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยในระยะนี้นะคะ มิตรที่ดีมีไหมมีค่ะ คนที่ดีต่อคุณคนที่คิดดี แล้วก็ปรารถนาดีต่อคุณก็มีเช่นกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังคนที่หน้าอย่างใจอย่างด้วยเช่นกัน โชคลาภค่ะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงชอบซื้อ อดใจไม่ไหวก็นิดๆหน่อยๆ พอเป็นกระแสพอได้ลุ้นสนุกสนุกก็พอนะคะ สุดท้ายค่ะวินาศค่ะ ไพ่ตำแหน่งวินาศของคุณเป็นไพ่ที่โอเคเลยนะคะ เทวดาประทานพรทางด้านความรัก แต่มันก็มี Devil เข้ามากับมี The Moon เข้ามา แล้วตำแหน่งคู่ครองคนรักของคุณเป็น The Hermit ซึ่งมันเป็นไพ่ของการปลีกวิเวกอยู่แบบเหงาๆ ผู้อ่านก็เลยตีความอีกอย่างหนึ่งว่าตรงนี้เป็นรักสามเศร้าก็ได้ ก็เลยตีความอีกอย่างหนึ่งว่าความรักของท่านอาจจะมีพลังงานในบางคู่เท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นทุกคนนะ ความรักของท่านบางคู่บางคนอาจจะมีพลังงานของการคิดมาก การคิดถึงคนรักที่อยู่ไกลกัน หรือระแวดระวังไม่ไว้ใจหรือกังวลใจเกี่ยวกับจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นมือที่สามของความรักของเราหรือเปล่า เกิดความอยากรู้ เกิดความอยากส่องหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ และในบางคู่อาจจะเป็นที่ตัวเราเองที่มีเสน่ห์แล้วก็เข้ามาทางตัวเราเองก็ได้เช่นกัน ไม่ใช่เฉพาะคู่เรา ท่านใดที่คิดที่จะลงทุนอะไรอยู่ในช่วงนี้ การลงทุนระยะยาวคงจะยังไม่เหมาะ ให้พ้นพฤษภาไปก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวคิดไปอีกนานๆคือหาประสบการณ์หรือว่าหาข้อมูลไปอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าช่วงมิถุนายนน่าจะโอเคขึ้น เพราะอ่านมองว่าช่วงพฤษภาคมนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวสำหรับชาวพฤษภช่วงนี้ ถ้าอยากจะลงทุนอะไรให้เป็นระยะสั้นๆ เล็กๆน้อยๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่กันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวพฤษภค่ะ โอ้ไพ่เดส อืม อืม สิบดาบ โอ้โน สิบไม้ แล้วก็อะไร เก้าไม้ ก็ยัง อารมณ์เครียดน่ะ เพราะอ่านมองว่าคุณมีเรื่องคิดเรื่องคาใจอะไรบางเรื่องน่ะ ที่แบบปลงไม่ตก คือพยายามทำใจให้สบายยังไง พยายามปล่อยวางยังไง มันก็เก็บกลับมาคิด กลับมาเครียดเหมือนเดิมอยู่ดีอะนะคะ สิบไม้นี่หนักแบกอะไรเอาไว้เอ่ยในในใจ เออ แล้วก็เก้าไม้เท้านี่กังวล คือตัดสินใจไม่ได้ คือรีรอลังเล ไพ่ของความกังวลขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ คุณเหมือนกับว่าแบกภาระอะไรบางอย่าง หรือปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ยังรอวันที่จะแก้ไข คุณอยากให้ปัญหานี้มันจบแหละ แต่ว่ามันยังจบไม่ได้ มันติดภารกิจหรือว่า พลังงานอะไรบางอย่างไม่ยอมให้จบอ่ะ มันเป็นการรั้งๆเอาไว้ บางท่านลังเลกับการจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ไม่มั่นใจจะไปดีไหม ไปแล้วจะสำเร็จหรือเปล่า บางคนอยากจะไปต่างประเทศแต่ไม่ไม่ไม่มั่นใจ ดูเหมือนบางท่านจะทำงานหนักมากนะคะ เครียดเรื่องงานด้วย คุณอยากจะเปลี่ยนงานในบางท่านน่ะ คิดอยู่ว่าอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะลาออกดีไหมนะคะ แต่ว่ามันติดสัญญาหรือติดภาระใจอะไรบางอย่างที่ยังไปไม่ได้เอาละไม่ว่าจะอย่างไรนะคะไพ่ออกมาแบบนี้ สิ่งที่เราควรทำในเดือนพฤษภาคมคือตั้งสติ แล้วก็คิดอะไรให้รอบคอบ อย่าด่วนตัดสินใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆไป ค่อยๆแก้ปัญหา ยังไงก็ต้องพบเจอทางออกแน่นอนนะคะ พบเจอทางแก้ปัญหาแน่นอน สิ่งดีๆก็มีพรจากสวรรค์พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มา มาช่วยประทานให้กับคุณด้วย แต่ว่าคุณจะต้องบริหารอารมณ์และจิตใจของตัวเองให้ดีๆ ที่สำคัญใบนี้คือไพ่ในตำแหน่งตัวตนของคุณ ไพ่ตำแหน่งตัวตนคือไพ่ที่สำคัญนะคะ ใบที่หนึ่งเนี่ย ความรอบคอบอย่างเชิง คิดแบบช้าๆ ค่อยๆคิด แต่ว่าแน่วแน่มั่นคง ไม่ไม่ย่อท้อและไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ การลงทุนธุรกิจหุ้นส่วนอะไรก็ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจ เพราะฉะนั้นรอดูลาดเลาไปก่อนดีกว่าในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะ นี่ตรงนี้ไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่ของการเก็บไปคิด ใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะสังเคราะห์วิเคราะห์ หรือว่าสรุปผลเนี่ยค่อนข้างนานนะคะ ยังไม่รีบด่วนตัดสินใจ ถ้าไม่ชัวร์คือไม่ทำนะเรามาระวังอาการปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับโรคเครียด โรคเกี่ยวกับซึมเศร้านะคะ แล้วก็อุบัติเหตุ ระบบเลือดความดัน กรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยกินข้าวไม่ตรงเวลาพักผ่อนน้อยนอนหลับไม่เต็มอิ่ม โรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ทั้งท่านหญิงท่านชาย ปัญหาเกี่ยวกับโรคสายตา ตาพร่ามัว ต้อกระจก ต้อลม ต้อฝ้า ต้อแดดนะคะ ประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปในช่วงเดือนมิถุนายนว่าจะมีพลังงานอย่างไรบ้าง คลิปนี้ผู้อ่านลาไปก่อนตรงไม่ตรงยังไงขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ